ตัวเลข 3 ตัวนะครับสื่อความหมายอะไรนะครับ ก็อย่างที่เราทราบนะครับว่าการเลือกตั้งนายกอบจเนี่ยนะครับก็ได้สิ้นสุดไปแล้ว แต่มีคำถามตามมาอย่างมากมาย และมีคำถามตามมาโดยเฉพาะว่าการทำงานของกกตนั้นว่าทำงานคุ้มค่ากับเงินเดือนหรือเปล่านะครับและทำงานตรงไปตรงมาหรือเปล่ากกตนั้นเลี้ยงเสียเข้าสุขหรือเปล่า ซึ่งแน่นอนครับล่าสุดคุณสมชัยศรีสุทธิยากรก็ได้ออกมาตั้งคำถามเอาไว้เพื่อให้ประชาชนได้ลองศึกษากันนะครับว่าการเลือกตั้งนายกอบจที่ผ่านมามันมีอะไรที่ผิดปกติเยอะแยะมากมาย และกกตเองนะครับไม่คิดจะปรับปรุงเลยหรือไม่คิดจะทำให้ดีขึ้นหรืออย่างที่ผมบอกว่าวันนี้กกตเลี้ยงเอาไว้เสียเข้าสุขหรือเปล่านะครับและงบประมาณที่กกตใช้ออกไปเนี่ยมันมากมายมหาศาลหรือเปล่า และที่สำคัญนะครับ บางจังหวัดเกิดปัญหาที่จะต้องเลือกตั้งใหม่ เนื่องจากว่า